สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ กับตอนเช้าๆ ครับนี่ บรรยากาศยามเช้าๆ ได้ครับพี่น้อง โอ้ ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาฮ้องครับนี่ บรรยากาศดีหลายครับนี่ ช่วงนี้ก็ประมาณ 2 โมงแล้วครับนี่ แดดก็ยังบ่ทันออกอยู่เด้อครับเด้อนี่ พอดีกำลังตื่นครับนี่ นั่งกินกาแฟฮ้อนๆ ก่อนครับนี่ ก่อนสิออกจากรีสอร์ทนี่ รีสอร์ทเพิ่นก็บรรยากาศดีครับนี่ โอ้ มีสวนนั่งเล่นนั่งกินกาแฟฮ้อนๆ ครับ ยามกลางคืนคือสิมีไฟมีหยังเนาะ เพิ่นประดับใส่คือสิเข้าท่าอยู่วะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกครับนี่ ตอนขาเข้ามาก็เลยบ่ได้เห็นหยังเลยครับนี่ รู้สึกว่าฝนสิตกนะเมื่อคืนนี้เนาะ โอ้ บรรยากาศดีครับ เบิ่งแน่นี่ รีสอร์ทเพิ่นก็อยู่ติดอันไฮ่มันเลยตั๊วนี่ มีแต่ไฮ่มันเนาะ แถวโคราชนี่ อันนี้ต้นอีหยังเนาะนี่เนาะ ต้นหาดบ่นี่เหรอ โอ้ เป็นไงครับพี่น้อง บรรยากาศสดชื่นครับนี่ ปูน ปูน พ่อใหญ่แหลมกินกาแฟฮ้อนเซ้ยเลยพุ่น เว้ย เป็นไงครับ แซ่บบ่
กาแฟดำครับ
เป็นไงครับ รีสอร์ทเพิ่นนอนโอเคบ่
ใช่ได้เลยครับ
อันเพิ่นเอาห้องละเท่าไหร่นี่
ห้องละเกือบ 700 600 กว่า
600 กว่า 600 เท่าไหร่
650
รีสอร์ทเพิ่นก็คืนละ 650 บาทครับพี่น้อง ผมว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ราคาก็ปานกลางครับ ก็บ่แพงแฮงก็บ่ถูกแฮงครับ ก็ถือว่าพอดีเนาะ 650
พอดี พอดี
ครับ
ได้บรรยากาศอย่างดี
แถมยังเพิ่นบริการกาแฟนำเด้ครับ ยามมื้อเช้านี่ รีสอร์ทอันทอฝันเนี่ยเนาะ
สวนทอฝันรีสอร์ทครับ
สวนทอฝันรีสอร์ท ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ คืนละ 650 บาทครับนี่ สิเป็นบรรยากาศหรือว่าเป็นการบริการก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง สิพาเบิ่งห้องเบิ่งหยังเพิ่นครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เพิ่นก็ยามมื้อเช้าก็สิมีกาแฟให้กินครับนี่ ฮ้อนๆ มีกาแฟบริการเรียบร้อยครับ ห้องก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับก็บ่แพงแรงครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆห้อง
ของหนูยังอยู่หออยู่เหรอ ใช่ เออเขาเสร็จแล้วเราเขาเช็คเอาท์แล้วล่ะ ไปเที่ยว เออก็ไปเที่ยว
นี่ล่ะห้องเพิ่นก็สิประมาณนี้ล่ะครับ
เขาเข้าใจว่าอัน ของคุณของเขาไอ้นี่บ่ล่ะ เออก็ได้กินซื้อให้
ของมันหลายไง
กินที่โอนกิน
มากินกาแฟฮ้อนโอวัลตินก็มีครับนี่ มีหลายอย่าง มีกาแฟฮ้อนนำครับนี่ พี่เปิดบริการทุกวันเนาะห้อง
ใช่ค่ะ
โอ้ เปิดบริการทุกวันเลยครับ
เต็มนะคะ
มีเบอร์โทรจองไหมครับนี่
มีค่ะ มีนามบัตรให้นะคะ
โอ้โห คุณพี่มีนามบัตรให้ด้วยครับนี่ นี่ครับ ถ้าไปได้ผ่านไปผ่านมา ถ้าบ่มีหม่องนอนก็ขอเรียนเชิญได้ครับนี่ มีเบอร์โทรเรียบร้อยครับนี่ จองได้ครับนี่ คุณพี่ โอ้ เราไปไหนล่ะ คุณพี่เขาบริการดีมากเลยครับนี่ ถือว่าโอเคอยู่นะนี่ นี่ก็สิเป็นบริเวณรอบนอกครับนี่ บรรยากาศดีครับนี่ ตื่นมามีสวนดอกไม้ นั่งกินกาแฟฮ้อนๆครับนี่ มีโต๊ะ มีผุ่น มีฮอดเตียงคล้ายๆคือปานอยู่บางแสนเอาโลดครับนี่ นี่แหละครับก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ บรรยากาศรอบๆรีสอร์ทเพิ่นก็สิ ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวออกจากรีสอร์ทแล้วก็สิไปเที่ยว สวนสัตว์บาดนี้ครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผม ได้ไปเลาะตลาดเชฟวันแล้วครับก็โอ้ตลาดใหญ่แฮงครับ ขนาด2 โมงแล้วครับนี่แดดยังบ่ทันออกเลยครับมื้อนี้ ขามาเมื่อวานนี้ฝนตกห่ำอยู่เบิด มื้อเลยครับว่านี่ โอ้นี่ครับ มีเบอร์โทรเรียบร้อยครับนี่ ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาง่วงนอนก็ขอ เรียนเชิญครับ แวะพักได้ครับนี่ บรรยากาศดีอยู่ครับก็ถือว่าโอเคอยู่ก็บ่แพงแฮงครับนี่ ด้านข้างนี่ก็สิเป็นหม้องจอดรถครับ รถยนต์รถหยังก็จอดได้ครับนี่พู้น เป็น ลานจอดรถจอดหยังเพิ่นมีให้เรียบร้อยครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ หรือว่าไผได้เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวกินกาแฟต่อกันครับบัดนี้ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับผม